พบกับสาระความรู้ความบันเทิงนะครับจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง TikTok <laughs> นะครับชื่อ account ก็คือตัวแอดนะครับ SINSAEMING @ซินแสหมิงเข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้เลยครับ หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 ตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม คงต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรแบบนี้นะครับว่าทั้งดาวอาทิตย์ ทั้งดาวพุธนะครับได้โคจรอยู่ในภพที่ 9 ที่เขาเรียกว่าภพสุภะของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวราหูเองนะครับก็ไปอยู่ในภพปุตตะนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรเท่ากับว่าทั้งดาวราหูดาวอาทิตย์ดาวพุธนั้นต่างทำมุมตีโกนถึงชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ ซึ่งดาวเกตนั้นทับลัคนาราศีมังกรอยู่อธิบายความกันให้ละเอียดตรงนี้นะครับอยากจะบอกกับชาวมังกรว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของผลงานการสร้างผลงานความสำเร็จต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกร อย่างไรก็ดีครับทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั้นยังคงโคจรอยู่ในภพวินาศ นะครับในเรื่องของงานมีความโดดเด่นดีแต่ชาวมังกรนั้นกลับที่จะไม่ค่อยชอบไปสุงสิงอะไรกับใครมากมายนัก ดาวเจ้าตัวที่โคจรอยู่ในภพวินาศตรงนี้ไปอยู่กับดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีชาวลัคนาราศีมังกรจึงชอบคิดหรือชอบทำอะไรในลักษณะที่ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครมากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงแห่งความสำเร็จที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ วันจันทร์ที่ 12 และวันอังคารที่ 13 ชาวลัคนามังกรมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของความรักเรื่องส่วนตัว มีความกังวลใจความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างลึกๆนะครับพอผ่านมาถึงวันพุธที่ 14 พฤหัสที่ 15 ชาวลัคนามังกรก็กลับที่จะสบายอกสบายใจขึ้น วันศุกร์นะครับที่ 16 นะครับช่วงนั้นชาวลัคนามังกรในช่วงวันศุกร์นะครับ อาจจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ชาวลัคนามังกรต้องทำนะครับดูแล้วก็จุกจิกนิดนึงนะครับหมายความว่าต้องจัดการหรือทำอะไรหลายๆอย่างในช่วงวันศุกร์ ที่ 16 พอต่อมาถึงวันเสาร์ที่ 17 ก็จะเป็นวันที่ชาวลัคนามังกรแฮปปี้สบายใจมากยิ่งขึ้น อธิบายความมาถึงตรงนี้นะครับคงจะขอย้ำให้ชาวมังกรฟังให้ชัดๆว่า อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของผลงานเป็นเรื่องของการสร้างผลงานต่างๆหรือเป็นการทำอะไรที่เป็นความรับผิดชอบของชาวมังกรล้วนแล้วแต่จะสำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะครับและ3วันที่ดีของสัปดาห์ที่สัปดาห์หน้านี้ก็คือในช่วงวันพุธ นะครับพุธที่14พฤหัสที่15และก็ศุกร์ที่16เป็น3วันที่ให้คุณประโยชน์กับชาวลัคนาราศีมังกรอย่างยิ่ง ส่วนในเรื่องของความรักแล้วถ้าดูกันเป็นภาพรวมๆทั้งสัปดาห์คงต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความรู้สึกไม่มั่นใจ กังวลใจอะไรลึกๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร อีกในหนึ่งจะหมายความว่ามีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของความรักหรืออะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของสัมพันธภาพ ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็ขอให้ดูกันให้ดีนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดจริงๆกลับกลายเป็นว่าสัปดาห์หน้านี้มีความรู้สึกเบื่อๆนายๆเหนื่อยๆขี้เกียจคบใครขี้เกียจจะต้องไปคอย take care หรือขี้เกียจจะต้องไปคอยคิดว่าเขารู้สึกอย่างไรกลับกลายเป็นว่าชาวมังกรนั้นอยากจะอยู่เงียบๆไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครมากนักนี่คือ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของชาวลัคนามังกรจริงๆซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนามังกรทุกท่านโชคดีมีความสุขวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล